สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งนึงนะครับผมวันนี้ก็จะพาดูกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรม Kaho Mystery Rock นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นไงไปตามได้ในคลิปนี้นะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะฮะ โอเคครับ quest เป็น quest ชมพูนะนี่ครับมันจะเขียนว่า Kaho ครับMystery Rock นะครับ Mystery แปลว่าลึกลับสุ่มอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะเราไปดูกันดีกว่ามันบอกว่าได้ยินว่ามีอะไรอ่ะมี meerkat นะฮะ กำลังขายสมบัติ ให้ไปดูกันเถอะนะครับอ่ะตรงนี้ครับ อ๋อจริงด้วยครับเป็น monster meerkat นะครับผมอ่ะเราไปคุยเลยฮะ อ่ะ เหมือนเขาจะให้เรานี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอ๋อ meerkat นะโอเคน่ารักดีฮะ เหมือนเขาจะขายของให้เราเนอะ เป็น item อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ให้เราเปิดสุ่มหรือเปล่านะครับไปดูกันนะ ก็เลือกไปตรงเสี่ยงโชคนะฮะ เราไปดูกัน อ๋อนี่ไงครับเป็น Kaho Mystery Rock นะครับเป็นหิน kaho นะราคา 20,000 นะครับซื้อมาเปิดมาสุ่มได้รับอะไรเนี่ย คาโฮชาว kaho challenge คูปองนะครับ โอคอลเลกชันนะครับSupreme Mel B นะฮะแล้วก็พวก ยาเลือดยา SP นะครับแล้วก็ไม้ผีนะครับมาเดี๋ยวลองเปิดดูสักหนึ่งอัน ว่าจะได้อะไรนะฮะจัดไปครั้งที่1นะฮะ ก็จะสุ่มสัก8อันโอ้ได้เป็น HP ครับ Recovery Potion นะครับ อ๋อใช้แล้วฟื้นฟู HP 20% เลยนะครับเป็นยาเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแค่ 20,000 เซนนีเองนะฮะ อ่ะจัดไปสักกล่องหนึ่งแล้วกันอีกสักหินหนึ่ง มันเป็นหินนะ Mystery Rock นะครับจัดไปครับ อ่ะลองดูครับสุ่มออกมาได้เป็นSupreme Mel B นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเสมือน buff อาหารเกรด B ทั้งหมดนะครับโอ้โหกินได้6 buff เลยดิ เออดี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  ต่อมาครับผม จัดไปอีกสัก3กล่องนะฮะ เป็น5เลยนะครับ 100,000 นะครับไป เปิดไปตึงได้ HP อีกแล้วครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรจัดไปอีกทีหนึ่ง ไม่ผีครับไปเปิดในบ้านกิวถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอเคเหลืออะไรยังไม่ออกบ้างเหลือคุ้มปองอ้าวนี่ไงมาแล้วคุ้มปอง โอ้ยังใช้ไม่ได้หมายความว่ายังไงครับอ๋อต้องไปเปิดในบ้านกิวนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปเปิดที่บ้านกิวกันนะ อ่ะก่อนที่จะไปเปิดที่บ้านกิวนะครับเดี๋ยว อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น monster พิเศษนะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีกว่านะครับ เราจะเข้าไปในสภาพแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออีก5กล่องแล้วกันอีก5หินอีก5เม็ดแล้วกันนะ ขอ Kaho Mystery Rock อีก5เม็ดแล้วกันผมขออีก100,000นะ คืออยากรู้ item อื่นๆมันจะมีโอกาส drop ไหมไงนะครับผม คืออยากรู้จริงๆว่า item อื่นยังเหลืออีก 2-3 อันที่ยังไม่ออกนะจัดไปครับ อันนี้ เนี่ย O Collection โอ้โหไม่ออกครับ เหลือแค่ O Collection เดียวที่ไม่ออกนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมถ้าใครสุ่มเจอก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะ อ่ะจัดไปอีก4อ่ะครบแล้วโหหมดไป 200,000นะครับแป๊บเดียวเองนะฮะ จัดไปเลย4อันเปี้ยง ได้ SP Recovery มาโอเค อ่ะโอเคจบแล้วครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปดูคุมปอง kaho ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่บ้านกิวกันเลยนะฮะวิธีใช้นะครับ น่าจะเป็น monster ตัว kaho หรือเปล่านะ แต่น่าจะเป็น บอสแหละครับเดี๋ยวดูกันว่า พอเรากำจัดมันแล้วเรามันจะได้อะไรนะ อ่ะใช้แม่งตรงนี้เลยนะครับ ใช้เลยปึ้ง ออกมาเลย kaho โอ้โหตัวมันเริ่มเลยเฮ้ยโอ้โหแม่งตบ 8,000 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เตรียมเลยโอ้โห เดี๋ยวเรียกพวกก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหโดนยับครับ10,000 ใจเย็นๆเพื่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วปั๊มก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวก่อนโหยังไม่ได้ปั๊มยาอะไรเลยโอ้โหจะมาสู้ตัวตัวได้ไงเราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะตัวเราแค่นี้เองนะฮะของเขิงก็ไม่ได้มีเทพเหมือนเขา เดี๋ยวเราขอดู damage หน่อยซิว่า damage ใส่ kaho เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวหาจังหวะไหนมาตรงนี้แหละ โอ้ล้านหนึ่งนี่โอเคถึงล้านแล้วล้านหนึ่ง โอเคโจมตี 1M แล้วครับ อุ้ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมโจมตีโดยที่ ไม่ได้เล่นใน map Wasteland ที่โจมตีเกิน1ล้านนะ ปกติเล่น Wasteland อ่ะล้านกว่านะล้าน2ล้านเลยนะฮะเพราะมันใช้ buff ไงแต่ถ้าตี monster ธรรมดาอยู่ที่ 3-4 แสน5 แสนเอง อันนี้ก็ไปซื้ออาวุธมานะฮะไปซื้ออาวุธไปซื้อหอก kaho มานะครับแล้วก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆหลายอย่างอยู่เหมือนกันแล้วก็ ไปอัพ rune มาด้วยนะฮะ ไปอัพ อะไรวะหินเฟือง rune ด้วยนะฮะหลายๆอย่างนะครับ ทำให้โจมตีแรงขึ้นนะฮะแต่จริงๆมันแรงได้มากกว่านี้นะ แต่ว่าเงินไม่ถึงนะครับตอนนี้เงินผมเกลี้ยงเลย100M ไม่เหลือนะฮะ จัดไปจะตายแล้ว จัดไปเพื่อน เรียบร้อยได้แล้ววะ ไปดูหน่อยดิได้อะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นของสำคัญนะฮะ อ้าวไปไหนอ้าวนี่ไงมันอยู่ตรงเซนนีนะครับ อ๋อ Challenge Certificate นะครับวันหนึ่งใช้ได้30แสดงว่าวันหนึ่งเราเปิด คูปอง kaho ได้30ใบเลยนะกดใช้สิ ว่ามันจะได้อะไรเอ่ย น่าจะเป็นแลกของรางวัลป่ะวะถ้าเป็นอย่างเงี้ย18 วันนะฮะ ระยะเวลาทั้งหมด 19 วันนะฮะอ๋อจริงๆด้วยครับสะสมแล้วก็มาแลกของรางวัลครับเอามาดูวันแรกเลย Afternoon Nap Fat Cat นะฮะ เจ้าแมวอ้วนนะฮะนอนกลางวันนะอ๋อวิทบวก1 ATK 8 MATK 8 นะครับปลดล็อกได้ HP 30 นะ ต่อมาเป็น Miss Case สุ่มคุมปองนะโอเค 25 Nolan Card 15 นะครับ Lucky Coin 1 แล้วก็คอยอีก1นะ อันนี้ค้อนอ่ะจำเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนเราตีค้อนรอบที่ 3 เราจะได้ในส่วนของคุมปองตีบวก15อาวุธโบราณนะฮะ ก็ไปดูกันได้นะของผมยังไม่ถึงเลยนะฮะ ใครอยากได้คุมปองบวก15 ที่เป็นตั๋วม่วงนะครับก็มาซื้อกันได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมใช้ไม้ผีสักอัน <laughs> มันออกมาเป็นตัวกากๆแน่นี่ไม่น่าจะเก่ง อ่าฮะบอสจนสลัดครับโอเคเลเวล27ทีเดียวตายแล้วเนี่ยเรียบร้อย อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ Kaho Mystery Rock นะครับก็ไปทำกันได้แล้วครับสำหรับมาวันนี้วันแรกเลยนะครับก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกด like กด share นะครับกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ